เพรนเน่ หนูชื่อเด็กหญิงเพรนเน่ค่ะ หนูจะนอนตอนไหนคะลูก แม่จะได้ไปซักผ้า หนูหนูจะนอนตอนไหนคะ หนูจะนอนตอนไหน นอนเถอะนะคนดี คนดีของแม่ เออ คนดีของแม่ นอนซะนะ แม่จะได้ไปซักผ้าให้หนูไงคะ ผ้าหนูเต็มแล้วนะ อืม ผ้าเต็มแล้ว อืมเอ้ย เอ้ย เอ้ยเห็นไหม เอ้ยแลบลิ้นอย่างน้อวันนี้เนาะเฮ้ย เอ้ย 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 หมาน้อยของแม่ เออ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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เออ โอ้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  เว้ย เออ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  เป็นไรลูก น่าเบิ่งเบิ่งเพิ่นขาเพิ่นเพิ่นน่ะ เออ เป็นไรคะคนเก่ง หืม ถีบออกหมดเลย เออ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 มามามา